สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานองค่ายเขตหนึ่งบริหารงานโดยนายมัติชนมูลสุขผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานองค่ายเขตหนึ่งพร้อมด้วยรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา3ามท่านได้แก่นายบุญส่งขันทองนายพัชรางามชัดนางธิติพรเขมกรมมีบุคลากรในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษารวม77คน มีโรงเรียนในสังกัด154โรงกับ2สาขารับผิดชอบเขตพื้นที่บริการจำนวน6อำเภอได้แก่อําเภอเมืองหนองคายจำนวน53โรงเรียนอําเภอท่าบ่อจำนวน34โรงเรียนอําเภอสีเชียงใหม่จำนวน21โรงเรียนอําเภอสังคมจำนวน20โรงเรียน1สาขาอําเภอโพตกจำนวน9โรงเรียน1สาขาและอําเภอสะไคาจำนวน17โรงเรียน รวม154โรงเรียน2สาขาจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น1260คนจำนวนนักเรียนรวมทั้งสิ้น2394คนภายใต้วิสัยทัศน์ส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐานให้มีคุณภาพโดยใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมทางการศึกษา บุคลากรในสังกัดได้รับการพัฒนาเป็นมืออาชีพสู่สังคมอนาคตอย่างยั่งยืนได้ดําเนินการส่งเสริมสนับสนุนบริหารและจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยนํานโยบายยุทธศาสตร์จุดเน้นของชาติกระทรวงศึกษาธิการสพทและมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานลงสู่การปฏิบัติขับเคลื่อนโดยใช้รูปแบบพัฒนาคุณภาพการศึกษา 5A&P โมเดลสู่คุณภาพ 5Q โดยเริ่มจากการวิเคราะห์ข้อมูลทุกคนทุกภาคส่วนร่วมกันะหนักรับรู้หรือการปฏิบัติในทิศทางเดียวกันหลังจากนั้นร่วมกันสรุปผลซึ่งผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดร่วมรับผิดชอบผลที่เกิดขึ้นทั้งนี้ทุกกระบวนการอยู่ภายใต้การมีส่วนร่วมในทุกขั้นตอนส่งผลให้เกิดคุณภาพภาพมิติได้แก่สำนักง,งานคุณภาพโรงเรียนคุณภาพผู้บริหารครูและบุคลากรค,คุณภาพห้องเรียนคุณภาพ นักเรียนคุณภาพผลค,ความสำเร็จจากการดำเนินงานของสำนักง,งานเขตพื้นที่การศึกษาผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงาน ITA ออนไลน์ปีงบประมาณ2 5 6 5ได้ลำดับที่23ของประเทศคะแนนรวม99.38ระดับ AA ได้รับโล่รางวัล สำหรับสำนักง,งานเขตพื้นที่การศึกษาที่มีผลการประเมินการบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานตา,ตามตัวชี้วัดแผนปฏิบัติราชการของสพทประจำปีงบประมาณ2564เป็นองค์กรคุณธรรมระดับส่งเสริมคุณธรรมกิจกรรมเครือข่ายขยายผลเขตคุณธรรมภายใต้โครงการสำนักง,งานเขตพื้นที่การศึกษาคุณธรรมองค์กรคุณธรรมต้นแบบ ประจำปีงบประมาณ2,565ผลการประเมินองค์กรประจำปีงบประมาณ2,565อยู่ในระดับคุณธรรมต้นแบบความสำเร็จจากการดำเนินงานของสถานศึกษาโรงเรียนบ้าน,านพานเผาได้รับรางวัลระดับคุณภาพดีมากระดับประเทศกิจกรรมบริษัทสร้างการดีสู่วิถีพอเพียงบริษัทสร้างการดี4.0 โรงเรียนดงเว้นดงเจริญวิทยาได้รับรางวาัลดีระดับประเทศโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติเยาวชนไทยทำดีถวายในหลวงปีที่17ปีการศึกษา2565โรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่13ผ่านการคัดเลือกจำนวน3โรงเรียนและโรงเรียนคุณธรรมสพร,ระดับ3ดาวจำนวน12โรงเรียน หโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรมวัดธาตุโมเดลประจำปี2565รูปแบบการเรียนรวมแบบมีส่วนร่วมโดยใช้ตำบลเป็นฐานของโรงเรียนเครือข่ายโรงเรียนคุณภาพระดับประฐมศึกษาวัดธาตุโมเดลผลความสำเร็จจากการดำเนินงานของนักเรียนรางวัลผู้พัฒนาโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาว,วชนไทยทำดีถวายในหลวงปีที่17ปีการศึกษา2565รางวัลดีระดับประเทศรางวัลผู้เป็นแบบอย่างที่ดีด้านวัฒนธรรมวัฒนธรรมวินิจรางวัลรองชนะเลิศอ,อันดับ2การประกวดบรรยายธรรมระดับภาคสงที่8และได้รับการคัดเลือกเป็นเด็กและเยาว,วชนดีเด่นประจำปี2565รางวัลเด็กดีของแผ่นดิน ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานโ n e เ็ตชั้นประถมศึกษาปีที่6ปีการศึกษา2565ในภาพรวมเขตพื้นที่การศึกษามีคะแนนเฉลี่ยโดยรวมเพิ่มขึ้น0.84ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ชั้นประถมศึกษาปีที่3ปีการศึกษา2565คะแนนเฉลี่ยรวมสูงกว่าระดับประเทศและมีพัฒนาการทุกด้าน ผลการทดสอบความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT ชั้นประถมศึกษาปีที่1ปีการศึกษา2565มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทั้ง2ด้านและมีพัฒนาการผลค,ความสำเร็จจากการดาเนินงานของครูรางวัลชนะเลิศเหรียญทองผู้สอนยอดเยี่ยมระดับประถมศึกษากลุ่มสาร,ระการเรียนรู้ศิละปะ Obek Award ครั้งที่10 รางวัลครูผู้สอนดีเด่นด้านการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิตรางวัลครูดีของแผ่นดินผลความสำเร็จการดำเนินง,งานของผู้บริหารและบุคลากรทางการศึกษารางวัลพระคฤหัสวดีประเภทบุคคลกลุ่มผู้ปฏิบัติงานด้านการศึกษากิจกรรมถอดบทเรียน Best Practic ส โรงเรียนสุจริตประเภทผู้บริหารสถานศึกษาและผู้รับผิดชอบโครงการโรงเรียนสุจริตประเภทศ,ศึกษานิเทศรางวัลผลงานระดับคุณภาพดีมากเครื่องหมายเชิดชูเกียรติคูรูปสะดุดีรางวัลชนะเลิศวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศเบส a c คที e ในการปลูกฝังคุณธรรมศิลธรรมในโรงเรียนวิถีพุทธระดับภาคส่งที่8ประจำปี2565ประเภทศ,ศึกษานิเทศ และพวกเรายังมีความมุ่งมั่นที่จะขับเคลื่อนภารกิจไปสู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษาสร้างคุณภาพชีวิตของเด็กไทยให้เป็นพลเมืองดีของชาติต่ตอไป